สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูผลผลิตมะละกอในสวนข้างบ้านของครูหนูเพียรนะคะ ที่จริงนะอยากจะสอยลงมาทีละลูกสองลูกเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนหรือว่า แจกจ่ายญาติพี่น้องไปบ้างนะคะ ก็แจกจ่ายไปเยอะแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเอาลงมาค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า มีกระรอกจำนวนหนึ่งนะคะ คอยจ้องอยู่ แล้วก็จะแหว่งแหว่งอยู่เป็นประจำนะคะ มาดูผลงานของกระรอก นี่ค่ะ ก็จะเจอแบบนี้ทุกวันเก็บไม่ทันค่ะ ดังนั้นครูหนูเพียรก็เลย นี่แหละ เอาลงมาก่อนเลย แต่ลูกอื่นๆสวยนะคะ สวยทั้งหมดเลย ทัน เก็บทัน อย่างลูกนี้เก็บทัน เนี่ยไม่มีกระรอกเอาไม่ทันเราเอาลงก่อนนะคะ จะขายก็เสียดาย จะกินก็กินไม่ทัน สิ่งที่ทำมากที่สุดระยะนี้ก็คือ แจกจ่ายญาติพี่น้องนะคะ ทั้งญาติพี่น้องในซอยเดียวกัน ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอ อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วก็ส่งไปบ้างแล้ว ที่อำเภอม่วง30ก็ส่งไปบ้างแล้วนะคะ คิดถึงเห็นอะไรสวยๆงามๆจำนวนมากที่ตัวเองผลิตได้ เราก็จะมักคิดถึงญาติพี่น้องเราเนาะ อันนี้น้ำยางของมะละกอต้นที่โดนกระรอกขีดข่วนนะคะ เขาก็จะหยดมาใส่แบบนี้ ผิวด้านนี้ก็จะไม่สวยด้านนี้ก็สวยตามปกตินี่ค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชม จริงๆ เขาบอกว่าที่ตลาดนะ มะละกอสุกกิโลละ40บาท ถ้า40บาทก็พอที่จะสนใจขายนะคะ แต่ก็มีไม่เยอะหรอก ขายไปก็เสียดายไม่รู้เป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราปลูกมากับมือเรานะคะ ญาติพี่น้องก็บอกว่า ขอซื้อหน่อย <laughs> พอเขาขอซื้อหน่อยก็แจกนะคะ ก็ไม่มันกระดาก ยังไงไม่รู้จะขายให้ญาติพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามะละกอของครูหนูเพียรมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ มะละกอที่ภาคภูมิใจ ลูกใหญ่ลูกโตแล้วก็อยู่กับครูหนูเพียรมาเกือบ3ปีแล้วต้นนี้นะคะ ก็คือลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ พวกนี้นี่จะประมาณเกือบ2กิโลนะคะ เนี่ย ต้นเดียวกัน นี่นะคะ มาดูต้นมะละกอ ต้นปู่ต้นย่าของสวนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ปี68เขาจะอายุครบ3ปีแล้วนะคะ นี่วันนี้ก็รีบเอาลงมา โดยไม่ให้บอบช้ำนะคะครูหนูเพียรค้นพบวิธีในการสอยมะละกอละ นี่วันนี้เอาลูกไหนเนาะลงมาเมื่อกี้ เอาลงมาเมื่อวานก็เอาลงโดยวิธีที่ปลอดภัยนะคะท่านผู้ชม โดยใช้ถุง เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ ใช้ถุงกอบแก็บนี่ เสียบใส่ที่ปลายไม้ นะคะ นี่คือไม้ไผ่ยาวๆเนี่ยนะ ให้เข้าไปถึงลูกมะละกอเราแล้วก็ เอาถุงกอบแก็บใส่ที่ ปลายไม้แล้วก็ สวมไปที่มะละกอแล้วก็หมุนๆเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่ง คลิปต่อไปนะคะ มะละกอนี่จะไม่บอบช้ำเลย ลืมบอกไปว่ามะละกอที่เห็นเป็นมะละกอส้มตำยอดนิยมพันธุ์ดำเนินนะคะ ทานเป็นส้มตำก็ไม่ทันค่ะ ก็กินสุกบ้างนะคะ ตอนแรกว่าจะกินสุกบ้างแต่เอาไปเอามาเป็นสุกเป็นหลักเลยค่ะเพราะว่ากินไม่ทันเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะกินส้มตำทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็เป็นไฟบังคับเลยว่าสุกแล้วนะก็ต้องรีบเอาลงมา มะละกอส้มตำดำเนินเนี่ยเป็นมะละกอที่กินดิบก็อร่อยกินสุกก็อร่อยนะคะอร่อยหอมหอมหอมกลิ่นมะละกอแบบดั้งเดิมค่ะแล้วมีต้นหนึ่งที่ลูกสวยมากเหมือนว่าเขากลายพันธุ์นะคะแต่เป็นการกลายพันธุ์ที่ดีครูหนูเพียรเห็นต้นนี้เป็นมะละกอที่เกิดเองนะคะครูหนูเพียรก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขาจะเป็นพันธุ์ดำเนินไหมเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเขามันไม่เหมือนเพื่อนเลยต้นก็ไม่ค่อยจะเหมือนเลยค่ะต้นเล็ก ก็ไม่เอาพันธุ์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการสับสนในสวนต้นไหนที่เราไม่แน่ใจว่าเขาพันธุ์อะไรเราจะไม่เก็บพันธุ์นะคะ สวนครูหนูเพียรจะเก็บพันธุ์ดำเนินอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์หรือกลายพันธุ์น้อยที่สุดก็ไม่ใช่ว่าไม่กลายพันธุ์นะคะท่านผู้ชมนี่คือท่านผู้ชมดู สังเกตดูนี่ต้นแม่นี่หัวเขาจะจีบๆแบบนี้นะคะ ต้นแม่ดั้งเดิมหัวจีบๆหัวตัดนะคะเห็นไหมคะตัดชึบแบบนี้แต่ต้นลูกนี่ก็หัวไม่ตัดนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเมีย อยู่นี่เป็นมะละกอ3ต้น นี่ต้น อันนี้คือต้นแม่ อันนี้ก็ต้นแม่ ต้นแม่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  อันนี้ต้นลูกนี่โดนเจาะไปนิดนึง ส่วนใหญ่ที่โชว์อยู่ใน ครั้งนี้นะคะ อยู่ในกระด้งนี่นะ จะเป็นมะละกอ กระเทยนะคะ คือต้นนี้นี่กระเทยค่ะ จะให้ลูกกระเทย แต่ก็จะมีมะละกอที่เป็นมะละกอตัวเมียนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็น อันนี้ก็กระเทย อันนี้ก็กระเทยนะคะ คือผิวเขาเนี่ย ผิวจะไม่มีปัญหาดูนะ มะละกอที่ผิวไม่มีปัญหา คือปัญหาเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดา แต่ผิวเขาจะไม่เป็นโรค ท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ โรคที่เป็นจุดๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ คือเป็นจุดๆๆๆเต็มไปหมดนะมันไม่มี ถ้าเป็นแบบนั้นนะโค่นทิ้งอย่างเดียว อันนี้เป็นมะละกอต้นตัวเมียนะคะ นี่ก็ยังผิวสวย นะคะ ทุกลูกนี่ยังผิวสวยอยู่ เราสามารถเก็บพันธุ์ได้นะคะ ถ้าเขายังไม่ติดโรค นี่ค่ะ เห็นหลายสวนบ่นมาว่ามะละกอติดโรค แล้วก็กำลังลุกลามนะคะ ครูหนูเพียรก็กำลังสำรวจอยู่ว่าต้นไหนมันมีอาการบ้าง เอาไม่อยู่หรอกค่ะท่านผู้ชมอย่าคิดว่าจะเอาอยู่ จะเอานั่นเอานี่มาใส่คือเกษตรธรรมชาติเรานี่ ครูหนูเพียรไม่เชื่อว่ามันจะแก้ได้นะคะ หรือแก้ได้ก็อาจจะไม่ทันการ เพราะฉะนั้น ก็จะมีวิธีเดียวก็คือโค่นทิ้ง โค่นแล้วเอาไปทิ้งไกลๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาขี้เถ้าโรย นะ เพื่อรักษาคุณภาพสวนของเราให้มีมะละกอสวยๆแบบนี้ไว้รับประทานนะคะ อันนี้แผลอะไร แผลกดทับของมะละกออีกลูกอื่นนะคะนี่ ใช่ไหม แต่ไม่ได้เน่านะคะ เป็นแผลดีๆ เป็นรอยบุ๋มลงไป อย่างนี้ นี่ อาจจะเกิดการกดทับกัน ตั้งแต่เล็กๆ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม เพียงแค่อยากให้ท่านผู้ชม มาดูผลงานการปลูกมะละกอของคุณหนูเพียรนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตลอดมานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ